สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้แปมก็พาเพื่อนๆมาอยู่ไอ้นี่นะคะแถวสะพานข้ามแม่น้ำ <laughs> จ้ะพอดีว่าเพิ่งเลิกงานด้วยจ้ะก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นก่อนนะจ๊ะนิดหนึ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวเองมาเดินเล่นด้วยกันนะจ๊ะเด้อค่ะเดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะจ้ะ เพื่อนๆก่อนอื่นเองก็มาดูวิวรอบๆนะคะ ของไอ้นี่กันเนอะแถวเอ่อร้านเฮานะคะที่ว่าการ ฮะ อะไรวะเออร้านเฮาอะค่ะจะเป็นคล้ายๆว่าที่ที่ว่าการอำเภอของแบมเบิร์กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะถ้าแปมพูดข้อมูลผิดขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ นะคะวิวรอบๆค่ะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆน้ำที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นน้ำธรรมชาติเลยจ้ะเด้อ วิว เหมือนครึมๆค่ะเพื่อนๆดูอะท้องฟ้า ออกไปทางครึมๆจังนิดเหมือนฝนจะตกแหลไม่ตกแหลจ้ะ อากาศเย็นๆค่ะแต่ก็ไม่เชิงว่าหนาวมากเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ตึกนะคะสวยมากเลยค่ะเป็นหอคล้ายๆหอนาฬิกานะคะเพื่อนๆจ้ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขา เอาผ้ามาคลุมตะข่ายมาคลุมไม่แน่ใจว่า ยังยังจะมีการปรับปรุงหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจนะคะอันนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูงานศิลปะนะคะของตึกไกลๆด้วยนะคะจ้ะ นี่ตารา นะคะอันนี้จะเป็นตึกแบบว่าข้างๆนะคะของตึกนี้นะ มีนกมีอะไรบินด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะก็ที่เราแถวๆฝั่งที่เราเห็นผู้ชายตกน้ำนะคะเมื่อคลิปที่ว่าเอ่อ The Way I Walk นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นจะก็เนี่ยแต่จะเป็นแถวๆนี้แหละค่ะอันนี้จะเป็นอีกมุมฝั่งหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วที่เพื่อนๆดูข้างล่างเนี่ยก็ไอ้ที่เขาปักปักไว้เนี่ยเขาจะพายเรืออะไรนะคะเพื่อนๆเหมือนพายเรือแข่งนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพายเรืออะไรแต่วันนี้อากาศ ค่อนข้างจะเย็นแล้วนะคะก็ยังไม่มีการมาพายเรือเล่นนะคะ อืมค่ะ เราก็มาดูวิวสวยๆกันนะคะเนาะไปเดี๋ยวเองไปกันต่อเลยค่ะอันนี้สะพานนะคะเห็นสะพานนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูเขามีการวาดรูปแบบแนวศิลปะด้วยค่ะ นี่เป็นสะพานที่เขาใช้ขามนะคะเพื่อนๆเออเก่งนะคะ อันนี้คืออยู่ฝั่งแม่น้ำเนาะกำลังกำลังจะงงว่าเอ้าเราเวลาเขา เขาเพ่นแล้วเขาเพ่นตรงไหนนะคะ ต้องใช้บันไดหรือเปล่าเนาะน่าจะประมาณนี้หรือเปล่าค่ะ ค่ะเพื่อนๆที่เรามาเห็นกันอยู่นี่ก็จะเป็นไอ้นี่นะคะแผนที่ของเมืองไอ้แบมเบิร์กได้จ้ะ โอ้โหเพื่อน ดูคลังมากเลยค่ะแผนที่เมืองเขาโอ้โห แบบว่าเป็นงานแบบว่างานอาร์ตล้วนๆเลยนะคะ เห็นว่าน่าสนใจดีค่ะเลยก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ค่ะ แล้วเราจะมาดู ที่เพื่อนๆเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะเขาบอกว่าปี หนึ่งเก้าเก้าสามนะคะเขาบอก Stadt แบมเบิร์กได้เป็นอยู่ใน list ของเอ่อ ไอ้มรดกโลกนะคะของยูเนสโกนะคะเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาว่าเออเมืองอะไรยังไงเด้อค่ะเด้อ ความเป็นมาของที่นี่นะคะ แปมเจออะไรด้วยตารา นั่นก็คือ เขาเขียนกันไว้ว่า Drink water drinking water นะคะก็คือว่าน้ำนี่เองกินได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าน้ำนี่ที่เรากินได้มาจากไหนนะคะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวจะลองกินโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ไม่มีตากล้องนะคะอันนี้มาคนเดียวเดี๋ยวดูกันเพื่อนๆและพี่ๆนะคะเดี๋ยวจะมาชิมน้ำตรงที่เขาบอกว่า drinking water นะคะเดี๋ยวเองจะดูว่ารสชาติมันจะแซ่บปานใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูด้วยจ้ะเด้อ มาคนเดียวค่ะถือกล่องเองเห็นไหม <laughs> ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะแต่อยากรู้ <laughs> อืม รสชาติมันก็แบบอืม ยังไงดีล่ะ อร่อยอยู่จ้ะชื่นใจอยู่ <laughs> เขาบอกว่ากินได้นะจ๊ะเองก็เลยลองอืมรสชาติก็เย็นๆจ้ะเย็นชื่นใจดีอยู่นะคะ อืมเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวอุตส่าห์ลองลองให้ดู <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เองเองไปกันต่อนะจ๊ะจ้ะ ค่ะที่ปั๊มโชว์ให้เพื่อนๆดูนี่ก็คือที่เขาบอกว่า drinking water ที่ปั๊มดื่มให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้นะคะจ้ะ เนาะ รสชาติชื่นใจมากเลยค่ะอืม ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เองก็มาอยู่ในร้านเค้กนะคะเป็นร้านเค้กเอ่อเก่าแก่แล้วก็โบราณนะคะที่แบมเบิร์กนี่นะจ๊ะแต่ว่าเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะจ๊ะคือเราก็เลยถ่ายได้เฉพาะเท่าที่เราสั่งแล้วก็ออเดอร์นะคะแล้วก็แต่เขาบอกให้ถ่ายรูปได้จ้ะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าอะไรเบิ่งนะคะอันนี้ ค่ะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็เป็นเค้กผลไม้นะคะ มีเบอร์รี่ต่างๆเนาะค่ะเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อมีองุ่นด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีเบอร์รี่มีกีวีด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สีสันน่าทานมากเลยนี่นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นเค้กช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะคะ เอ่อเค้กนี่จะมีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะเขาบอกว่ามีแอลกอฮอล์ด้วยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเองมาชิมกันด้วยจ้ารสชาติเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะอือหือสีสันน่ากินมากค่ะ ค่ะแล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เป็นเอ่อ Käsekuchen นะคะ แล้วก็ข้างบนจะเป็นคล้ายๆว่าไอ้ทำกับออกไปประมาณ feel แบบว่าเอ่อเจลลี่สรสส้มนะคะแล้วเนื้อข้างในก็น่าจะเป็นรสส้มด้วยจ้ะ อร่อยมากค่ะ อือฮึเขาบอกว่าร้านนี้ดังมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลองกันเนาะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ อันนี้แปมจะลองเค้กไอ้นี่เลยนะจ๊ะไอ้ไอ้ Kuchen Käse นะคะนะจะลองเดี๋ยวจะลองชิมให้เพื่อนๆดูเลยด้วยค่ะเดี๋ยวดูรสชาติเป็นยังไง อืม อืม นะคะ อืม ออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ นัวๆอืมอร่อยค่ะ อืม อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นเป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะงั้นมาชิมกันเนาะจ๊ะเนาะ อืม มีกลิ่นเหล้านิดหน่อยแต่หอมค่ะ อร่อยอืมเค้กผลไม้เนาะ ชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยค่ะ อืม ชอบทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าอร่อยสุดอะเป็นว่าเค้กผลไม้ อืมค่ะ อืมโอเคค่ะเพื่อนเดี๋ยวเอไปกินเค้กกับกาแฟก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเอไปกันต่อด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศแบบสวยมากเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็มีคนเขาถ่ายรุ้งถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วย <laughs> กลัวมากเลยเขาไปจะถ่ายโดนชาวบ้านเขาแต่ก็พยายามไม่ให้โดนนะคะ นู่นค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เขาจะเป็นแบบว่าคล้ายๆ ที่กั้นน้ำของเขาค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ก็เป็นสะพานนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบริเวณรอบๆก่อนนะคะเนาะ ว้าว เมื่อกี้คนถ่ายรูปเต็มเลยนะคะ เราก็เลยถ่ายไม่ได้นะจ๊ะ ก็เลยเพิ่งจะถ่ายได้ตอนนี้ได้แต่เด้อ นู่นจ้ะ นู่นเลยนะคะ ในกระดาษเฮาที่แปมพาไปดูเพื่อนๆไปดูเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งของเขานะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ แถวนี้นะคะ เวลามีงานเอ่อ Weihnachten อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมาจัดกันในเมืองนี่นะคะ นี่แต่เพื่อนๆเห็นโดยรวมนี่นะคะ ก็จะมีของกินนะคะ ท้ายรถจ้ะแล้วก็เป็นพวกของขายนะคะ กับข้าวต่างๆนะคะ ค่ะนี่นะคะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นห้างที่ว่าคนเดินขายของเดินอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ พยายามจะไม่ให้โดนคนนะจ๊ะเนาะ จ้ะ นี่นะคะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเอ่อที่ว่าข้างหลังนะคะ ที่เขาขายพวกเครื่อง แกงต่างๆนะคะ เครื่องครัวต่างๆนะคะนะ กระตึกเข้าโดยรอบนะคะ นี่แหละค่ะ ค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สนุกไหมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบด้วยจ้ะค่ะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก็ได้จ้ะเดี๋ยววันหลังค่อยเราค่อยมาเจอกันใหม่เนาะจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย